สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับผม Gx.ทองขัน ชาแนล วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูนกกระทาไข่กันนะครับ คนที่สนใจที่ว่าอยากเลี้ยงนกกระทา อยากเริ่มเลี้ยงแบบงบน้อยนะครับ ผมจะมาบอกรายละเอียดตามประสบการณ์ที่ผมได้เลี้ยงมา ตอนนี้นกเราก็ได้อายุ ประมาณ 50 วันครับ ตอนนี้มันก็เริ่มไข่พอให้เราได้เก็บทุกวันแล้วครับ เก็บมานี่ได้ 2-3 วันน่าจะได้ ซึ่งความจริงแล้วนกกระทาจะออกไข่ให้เราเก็บประมาณ 45 วัน ที่เขากำหนดไว้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมเลี้ยงนก 60 ตัว ได้ไข่วันละ 45-50 ใบ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งหัวอาหารเราก็ซื้อมาไว้เทื่อทีละครึ่งเปา ทีละเปาครับ ซึ่งวิธีทำกรงผมก็ดูจาก YouTube ครับ ดูจาก YouTube แล้วก็เฮ็ดไปทีละนิด ซึ่งนกกระทานี่เราจะไม่เฮ็ดคอกสูงนะครับ เราจะเฮ็ดคอกต่ำๆไว้ เพื่อทำไมครับ เพื่อนกกระทาเขาชอบตกใจครับ พอเวลาเขาตกใจ นี่ก็เป็นที่ให้น้ำเขาครับ ผมจะให้ทางหลังกรงนะครับ ซึ่งแล้วแต่แต่ละคน บางคนก็ให้ด้านข้างบ้าง บางคนก็ให้ด้านหน้า นี่ผม ไอเดียผมเนี่ยเอาให้น้ำทางหลังกรงครับ แล้วมูลของเขาหรือว่าขี้ของเขานะครับ ผมจะใช้ผ้ารองด้านล่าง เพื่อให้ที่จะขี้ของเขาเนี่ยตกลงไปใส่ผ้านั้น หรือว่าผม แล้วก็ 2 วัน 3 วัน ผมจะเอาขี้ของเขาเนี่ยไปทิ้งครับ ประมาณ 2 วันนี่แหละครับ ถ้าเกินไปหลายกว่านั้นก็เหม็นนะครับ เพราะว่าขี้นกกระทาเนี่ยจะส่งกลิ่นเหม็นมากนะครับ ต้องได้เมี้ยนทุก 2 วัน หรือว่า 3 วันก็ได้ครับ แล้วแต่เราสะดวก ถ้าใครสนใจที่จะอยากเลี้ยงนกกระทา อยากเลี้ยงมั่งไม่อยากเลี้ยงมั่ง ผมขอแนะนำนะครับ ว่าให้ทุกคนเลี้ยง ไม่ต้องเลี้ยงเยอะ ไม่ต้องเลี้ยงมากครับ เลี้ยงประมาณ 50 ตัว ว่า 60 ตัวประมาณนี้ เพื่อเรามาเลี้ยงก่อน อ้อ ผมลืมบอกครับ เมื่อคืนเราก็ ตอนค่ำเราก็จะไต้ดอกไฟให้เขาครับ เพราะว่านกกระทาเนี่ย เขาจะไม่ชอบอากาศหนาวครับ ถ้านกกระทาของเรานะครับ อยู่ในอุณหภูมิที่ต่ำเกินไป หรือว่าสูงเกินไปก็ไม่ดีครับ ควรให้อยู่อุณหภูมิที่เหมาะสมครับ น้ำ เราควรให้น้ำให้อาหาร คลิปนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ ฝากไว้คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปครับ บายครับทุกคน